สวัสดีทุกคนในวันนี้เรามาเกมที่จะ Black Mesa กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน EP ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เรามาอยู่กันใน chapter ใหม่ล่าสุดเลยก็คือ We Got a Hostile นั่นเองครับผมนะ ก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค โอ้ โอ้มันก็เบียดูม เราควรจะเข้าไปไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมว่าตามสัญชาตญาณผมมันไม่ให้เข้าไป ผมคิดอย่างนั้น ใช่ ขอชาร์จชุดก่อน แล้วทีนี้ประตูมันปิดแล้ว อย่างนี้ก็ได้อะ โอ้โห โอเค อันนี้เป็น เหมือนจะเป็นซอมบี้ที่ติดอยู่ในนั้น ไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว โอ้โห นี่แกใครจ้าแกไปเดินโดนเลเซอร์ระเบิดตายนะ <laughs> ถามจริง เห็นว่าไหมเนี่ย โอเค What โอ้ป้อมปืนเหรอ มันเป็นระเบิดหรืออะไร อ๋อ มันไม่ใช่ระเบิด มันเหมือนเป็นป้อมปืนนะ คือแบบว่าไปโดนเซนเซอร์ปุ๊บป้อมปืนจะทำงานแบบนี้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว นบ โอ้โห มันแม่นมากเลยอะ ประตูก็ปิดไม่ได้ ชีวิตของฉันทำไมมันยากลำบากเลยเช่นนี้ โอเค โอ้เซนเซอร์มันกว่าจะหายเฮ้ย คือแบบถ้ามี gravity การนี่ผลัก turret ตกตายไปแล้วนะ รู้จักเขาว่าหายไปไหม เหมือนมันไม่มีวันจะหายไปเลยอะ เซนเซอร์ยังอยู่ โอ้โอเค ว้าว เอาเฮดเขียบ อย่าระเบิด อย่า ถ้าจะระเบิดก็ระเบิดไปเลย อ้าวแตกแล้ว อุ้ย ตกใจหมด ทุบกล่องแล้วทำไมเฮดแคปมาดิ โอ้โหยอุ้ย มีทหารด้วย ทหาร โอ้ไม่กูทหารดูดีมากเลย เหมือนเป็นแบบหน่วยสวาทหรือว่าทหารทางบัญชาการรัฐหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ Combine แน่นอนแบบเนี้ย คือ Combine มันต้องแบบ มันไม่น่าใช่แบบนี้ Combine อ่ะ คือยุคนี้มันไม่น่าจะมี Combine นะ เริ่ม ไปไหนต่ออย่างนี้ ตัวอะไรโผล่มาอีกแล้ว ว้าว ไม่เห็นได้ไงโผล่มาเนี่ย เฮ้ย แป๊บนึงปรับเมาส์ก่อน <laughs> สายเมาส์รวมเหรอ โอเค ดีมาก ผมว่ามันไม่น่าดีแบบ โอเค ผมว่าผมไม่ควรปิดประตูนะครับคิดว่าเปิดไว้งั้นแหละ ดีมากมีรอยเลือดตรงนี้เงี้ย อ้าว พังกระจกแล้วแต่เข้าไม่ได้ตัวใหญ่เกิน เอาไปแล้ว อ้าวคราวนี้ไม่ใช่เอสเขียบ คราวนี้เป็นวอติกร3ตัว ไม่ Jesus โอ้ยติดประตู นบ นบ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  ผู้ที่เฮดช็อต ไอ้ อึดจังเลยฮัลโหล ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ดีมาก เอาเชลไปตบมันตายเลย โอ้ว่าจะกดทีละอย่าง ตัวอะไรมาอีกแล้ว โอ้โหวอติกร เริ่มเบ้งเบ้งเอากระสุนหมด เบ้งเบ้งไม่ยิงตรงนี้ล่ะพี่ชาย ดีมากจะปล่อยลำแสงอะไรไม่รู้เหมือนกันฆ่าตายไปเลย ตรงนี้ก็เข้าได้นี่หว่าทำไมมันไม่เอามาโอ้โหคุณยามจะกันอีกทีว่ะกระสุนตกเต็มเลย เมาส์เป็นอะไรกับเมาส์กันนะกันหนารำคาญเมาส์ ไม่ โอ้เหมือนด้านในเหมือนจะเข้าไปได้นะนิดหนึ่งคิดว่า อันนี้เป็นซ่อมรูลูกกระสุน นี่อะไรขนมโอ้โห มีอะไรไม่พอมีขนมด้วย ตรงนี้ว้าว เก็บระเบิดไว้ได้กว่ามันต้องมีป้อมปืนแน่เลย ระเบิดนี่ดูอันตรายมากเลย อ้าว เหมือนมันจะเข้าไปได้แต่ก็เข้าไม่ได้อะ กดไม่ได้ตรงนี้ ไอ้เมาส์ รำคาญเมาส์ ดี เมาส์โอ้โหเหมือนผมจะดึงเมาส์ กี่ตัวเนี้ย โคตรเยอะโคตรเยอะ ลำแสง คนระเบิดไปแล้ว อย่าเดินมาดิ อย่าเดินมาดิ เดินมาใกล้ๆแล้วให้เดินให้มายิงเนี่ย จ้องกะ ลำแสงอ่ะโอ้โหอึดนะเนี่ย ไอ้พวกนี้อึดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่แน่ดีมากเอาแฉลงตบตายเลย ตรงนี้เหมือนเป็นทางขึ้นได้นะคิดว่าไม่รู้เหมือนกัน โอเคอะไรอีกอะไรอีกโอเคคราวนี้ยังดีมีแค่เฮดแคปเมื่อกี้โวติโกนเต็มเลย โอ้ ตายซะ ตายซะ แค่เคลี้ยงลงมาตายแล้วนะกระโอ้ my Jesus โอ้โอเค มีน้ำรั่ว แถมมีคนหน้าเหมือนกอร์ดอนฟรีแมน โอ้โห turret เต็มเลย ไงดีอะ มันคาบยาก นบนบอ่ะอ่ะ no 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 ดีมาก เหมือนว่าจะเห็นคุณ scientist เนี่ย ตรงนั้นไปได้ ว้าว ไปได้แต่เหมือนไม่ควรจะลงไปนะ เหมือนว่าเราเจอคุณ Good God it is safe ใช่มัน safe เพื่อน
I'll watch your back.
ไปเลยเพื่อนเอิมว้ายโอ้ตกใจหมดระเบิด โอ้ไม่เห็น Fantastic โอ้กว้างแบบนี้ เหมือนว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหกระสุนเต็มเลย What ทางมันเปิดไม่ได้เหรอ ทางเหมือนมันจะเปิดไม่ได้ แสดงว่าเราเปิดทางใช่ไหม ขอทุบกล่องก่อน <laughs> อุ้ย อย่ามานะเว้ย โหลืมไปเรามีลูกซองอยู่ My Jesus ลูกซอง ดูแล้วน่าจะ damage แรงนะเอาตรงลูกซอง ผมโอ้ Rescue at last อุ้ยอะไร ว้าว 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 ทหารตัวเป็นๆเลยอู้ เฮ้ยทหารตัวเป็นๆเลยอ่ะ ว้าว โอเค เหมือนว่าจะ โอ้ได้อะไรมาอีกเนี่ย ได้ SMG มา โอ้ SMG ดูหรูมากเลยโอ้ my Jesus โห นี่ ดูดิ ทหารตัวเป็นๆเลย จริงๆ พวกทหารมันอึดอะไรไม่ค่อยต่างจากพวก Vortigaunt เท่าไหร่นะเอาตรง <laughs> ก็อึดพอๆกัน แต่ว่า ผมมาที่นี่ได้ไงไม่รู้ แต่ว่าเหมือนตรงนี้จะขึ้นไปได้ เงี้ย โอเคขึ้นไปได้ เตรียมปืน เฮ้ย ปืนดูหรูมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ มีระเบิดเหมือน อันนี้เป็นปืนอะไรอ่ะ เป็นอะไร MP5 เหรอ ไม่น่าใช่ MP7 ไม่ใช่อย่างแรงเลย MP7 ไม่ใช่แบบนี้ แสดงว่านี่ต้องเป็น MP5 แหละเออ ผม ไม่ค่อยเก่งเรื่องปืนเท่าไหร่ แต่ก็จำชื่อได้ โอ้ทหารเต็มเลย ว้าว เอาล่ะ ได้เวลาที่ผมจะต้องลองปืนหน่อยแล้ว Find cover หา cover โอ้โหปืนยังหรู แต่เสียดายมันเล็งไม่ได้ เออได้มาก แตก ว้าว เอากระสุนหมด reload โอ้โห ระเบิดมา โอ้ยพวกนี้ยิงแรงนะเนี่ย แตก กี่ตัวเนี่ย โอ้กี่ตัวเนี่ยโอ้ ว้าวกี่ตัวกันเนี่ย เป็นเกียรติจริงๆที่ได้ปะทะกับพวกทหาร ดี โอ้ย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  อะไรอะไรเอ้ยอันนี้เป็นคน โอ้อันนี้ถอดหน้าเปิดหน้า คุณน่าจะหล่อหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่รู้เขาน่าจะหล่อมาก เขาเลยเปิดหน้ามาหนีก่อน ยิงมาดิยิงมาดิ ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยเว้ย เหลือตัวเดียวยังฆ่าไม่ตายเลย ดีแตก ไหนดูดิโอ้โห มันอะไรเป็นหัวหน้าเหรอ หัวหน้าอันนี้ไม่น่าใช่หัวหน้าด้วย หัวนี้เปิดหน้าวิหน้ายังหล่อแต่แว่นไม่ตก เป็นเกียรติจริงที่ได้สู้กับพวกทหารทางรัฐศาสตร์หรืออะไรไม่รู้ ทหารดูหรูมาก โอเค คือดูทรงอย่างเงี้ยมันน่าจะมีคนส่งมานะคิดว่า จากการคาดเดาของผม เลือดเต็มแล้ว โอเคตรงนี้มี เก็บกระสุนก่อนโห กระสุนมีให้เก็บนิดเดียว ตรงนี้ Turret weapon โอ้โหอันนี้ยาวเลยเว้ย อันนี้ยาวเลยเว้ย ไม่ชีส อ้าวอันนี้ใกล้ๆ เอ้า นี่ยิงเข้าปากเลยเนอะ ยิงก่อนเกะกะ คืออยู่ไปก็เกะกะโลกนะครับ <laughs> แรงไปเปล่า เศษอ้วกออกมาผมคิดถึงเสียงอ้วกพวกนี้มากเลย ไปปิดไฟผมโอ้เต็มเลยผมว่าผมปวนไฟทางนี้ก่อนทางนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ แต่น่าจะมีทหาร โอ้ยพวกนี้บาร์นิเคิลมันไม่ได้เกิดแค่ในท่อหรือความชื้นอย่างเดียวเหรอ เกิดในโรงงานแบบนี้ก็ได้เลย แตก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  ดี อันนี้เป็นทางอะไรสักอย่าง เหมือนว่าจะเข้าไม่ได้ใครบ้าจะเข้าไปในนั้นฮะ ทุบกล่องก่อนไม่มีอะไรเลย โอเคต่อไปทางนั้นโอเคนะ แต่ว่าแบบผมไม่ได้ใช้ลูกซองสู้ไก่พวกนั้นเลยอะ แต่ว่า เห็นเธอเลยที่ผมเคลี้ยงทิ้งก่อนเลย ดีผมเคลี้ยงทิ้งก่อนเลยเป็นผมนะ <laughs> เห็นเธอเลยทีจับเคลี้ยงเลยมา Jesus เธอเลยคนเยอะเลยเธอเลยคนเยอะเลยเธอเลยคนเยอะเลยโอ้ย อะไรกันนะกันนะ นบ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  โอ้ด้านหน้าโอ้ยังมีทหารอีกว่าด้านหน้า อันนี้ไปไหนไม่รู้ ตอนนี้น่าจะเป็นอะไร ว้าวทหาร ขอสู้สักดอกก่อน อยาก ตายตายตาย ไม่มี cover เลยแม้แต่นิดเดียวแต่มีที่โอ้โหเกือบตาย ไม่มี cover เลย cover คือที่กำบังอะไรเหมือนในเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่า cover อันนี้ไปไม่ได้ โอ้เมื่อกี้เกือบตายมีป้อมปืนด้านล่างคืออะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวว่าไปก่อน มันจะพาเราไปไหนเนี่ย ว้าว ว้าว คือผมควรจะหลีกเลี่ยงพวกทหารนะคิดว่า คือมันน่าจะมาหลายคนแถมยังยิงแรงด้วยไม่ใช่อะไร แค่ผมจะตายเพราะเฮดแคปนี่แหละไม่ใช่อะไร อันนี้เป็นรถขึ้นรถได้ไหมไม่ได้ โอเคเหมือนว่าเราจะมาถูกทางแล้วนะคิดว่าอ่ะไปตรงนี้ ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าผมมาถูกทาง โอเคทางนี้เรากลับไปทางเดิม <laughs> กลับไปทางเดิมน่าจะดี ไม่ใช่อะไรขี้เกียจก้มต่ำก้มกลาง ยังเหลือ turret อีกหนึ่งอันสินะ อ้าวทางปิด เปิด ใครสั่งสอนให้ปิดเนี่ยนี่เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะไปแค่ฆ่าเล่นๆเฉยๆนะอันนี้เราจริงเลย ทหารบุกเลยครับเราจะไปสู้กับทหารผมอยากลองลูกซองดูอะ โอเคเพื่อนฉันหิวอะเราควรจะกินอะไรเดี๋ยว <laughs> มันไม่ใช่เวลาหิวนะอีหนู มากินกอร์ดอนดิมา ไม่ hands up เว้ยไม่ hands up เว้ย ตายยัง ตายแล้ว ไอ้นี่มันบ่นว่าหิวข้าวแล้วปุ๊บกินกอร์ดอนฟรีแมนตายเลย ไอ้นี่มันบ่นว่าหิวข้าว โอเคมีเสียงชัดเสียงกันนะโอ้โหทหารดูหรูอะ ระเบิดมาไหมไม่ระเบิดเฮ้ยโอ้ฉลาดฉลาด NPC ฉลาด วิ่งก่อน reload ก่อนกระสุนไม่พอกิน He's hit อยู่ไหน อยู่ไหน ดีมากแตก เก็บอันนี้ ว้าวยังมีด้านบนอีกนะ จะควานระเบิดมาทำไม ดี โอ้โหเยอะเยอะเยอะ3ตัว แตกหนึ่ง ผมไม่ค่อยแม่นปืนเท่าไหร่กระสุนจะไม่พอกินนะฮัลโหล กระสุนจะหมด ไม่ไหวแล้วใช้ปืนพกยิง ปืนกลกับปืนพก ถ้าพวกแกแพ้ปืนพกแสดงว่าแกอ่อน ไออ่อนเอ้ย อ่ะ โอ้ การย่อมีส่วนช่วยให้ลิงแม่นขึ้น ตามหลักสูตรการเล่นเกม FPS จะเลี้ยวไปมาทำไมยิงไม่โดน โอ้โหเหลือตัวเดียวยังฆ่าไม่ตายเลยมาเอานี้ก็ได้ เดี๋ยวหัวจะแตกโอ้โห เกือบตาย โอ้โหสู้อย่างนานเกือบตายไม่นานหรอก 2-3 นาที <laughs> ขอเก็บตอนนี้ก่อน กระสุนปืนว้าว ไม่มีเลือดให้เก็บเลยเหรอโอเคตรงนั้นมีอยู่ อะไร อะไรอีก โอ้โหตกใจหมดนึกว่าอะไร ผมรอตายเดียว ว้าว อ้าวหมดละโอ้โหเหลือมีนิดเดียว มา เราควรจะไปตรงนี้ต่อใช่ไหม ตรงนี้อะไรไม่รู้เรื่องเลย โอ้ โหพวกนี้อีกเละ รำคาญบาร์นี้ขึ้นเนี่ย reload แป๊บ เฮ้ยจริงๆลูกซองก็แรงอยู่นะแรงมากด้วยโอ้โหด้านเอาอีกแล้ว แตกหนึ่ง วาย cover ไม่มีบุกเดี่ยวก็ได้ มาดิมาดิบุกเดี่ยวก็ได้อยู่ไหนหาไม่เจอ โอ้ no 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 กระสุนหมดไวมากเลย cover บังก่อน แงดผมขอฆ่าไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ดูหน้า interesting น่าสนใจดินี่ commander <laughs> มันไม่ใช่ commander ไอ้นี่มันถือลูกซองไว้ ในเมื่อมันถือลูกซองแล้วก็ลูกซองกับมันมาดิ แตกแตกยัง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  ยังไม่แตกเหรอโหน่าจะมีเยอะอีกนิดนึงนะคิดว่า อ่ะปวดแล้ว โหทหารเยอะ โอเคเราก็ยังมีหวังนะครับ เงียบดีมาก อันนี้เป็นรอยน้ำหมึกเลยอะไรไม่รู้นึกถึงเบนดี้เลยไม่ได้ทำนานนาน เอาอีกแล้ว ขึ้นสู่เบื้องบน โอ้โหอันนี้เบื้องบนอย่างไกลเลยเว้ยโอ้โห ดูดิโอ้โห แต่ละปืนยังหรูเลยดูดิโอ้โหดู SMG อะไร ลูกซองแต่ SMG ดูหรูมากเลยอ่ะโอ้โหแต่เสียดายมันไม่มีระเบิด SMG ให้เก็บเลยอ่ะโอ้เย่ เอาล่ะได้เวลาไปต่อ อะไรอีกแล้ว โอ้ยขออยู่อย่างสงบไม่ได้เหรอ เพลงขึ้นด้วย เพลงขึ้นด้วย โอ้ขอโทษ เตรียมปืนเลยเตรียมปืน กอร์ดอนบุกเดี่ยว โอ้นี่คือเบื้องบน มันจะเป็นภายนอกนะเนี่ยให้เดา ว้าว โอเคเฮลิคอปเตอร์ก็มาโอ้โห โอ้โห เพลงมันดี ผมชอบฟังเพลงไงไม่ใช่อะไรเพลงร็อกด้วย ไหนทหารมีเพลงไม่มีทหารโอ้นี่คือเบื้องนอกเหรอ ว้าว เอาดีเพื่อนสวัสดี ว้าว โอ้ ตายดี โอ้ เฮลิคอปเตอร์ก็มาเว้ย เก็บกัน อะไร โอ้อย่างเยอะเลย ลบกัน โอ้โห ทหารอย่างเยอะแล้วนอนอยู่ไหนอยู่เบื้องบน โอเคตรงนี้มีอะไรไม่รู้แต่ผมขอสู้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งลง เดี๋ยวตายเอาขายหน้าเลยนะ ว่าไง ผมควรจะปาระเบิด เบื้องบนนะทุกคนไม่ตายอีกตรงข้างเห็นไหมนะเห็นไหม ด้านข้างน่ะเห็นไหมระเบิดอ่ะเก็บกัน เฮ้ยใครระเบิดอ่ะเฮ้ยว้าว อะไรกันนะกันหนาที่นี่ มันอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย มันยิงจากเบื้องบนครับผมรีบลงแล้ว พอแค่นี้แหละลงแล้ว ว้าว ว้าว โอเคจบสักที เฮ้ย โอเคดีผมลงมาก่อนว้าว เอายังมีอีกเหรอเอา โอ้ กาดยิงเลยนี่โอ้โหเยอะจัดเลย มันยิ่งกว่าคอมไบอีกนะแบบเนี้ย โอ้ว้าว ผมว่าน่าจะลงไปไม่ได้น่าจะลงทางนี้แน่เลยคิดว่า อย่าหักนะเว้ย เงียบ นี่คือ อ๋อตรงนั้นมีท่อให้ลงอยู่แล้ว มันอะไร ติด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 ไม่ติดโอ้ ตายเลยตายคิมครั้งแรกของซีรีส์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมลงมาถูกที่หรือเปล่า แล้ว โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนละกันนะครับใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปแล้วที่ต่อไปกับผมนะครับครับแค่นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอจัดการไอ้พวกตูดหมึกนี่ก่อน ยิงมันดีมากครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ save และหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน save เกมนะครับขอ save new save ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ